ก็จะมาส่งการบ้านก็วันที่9มีนานะคะก็ ตรวจพบว่าเป็น2ขีดนะคะเป็นโควิดนะคะก็ใช้ยา9เม็ดของหมอเขียวนะคะก็ทำดีท็อกนะคะแล้วก็ ทานสมุนไพร7นางฟ้าแล้วก็ ต้มน้ำสมุนไพรทานนะคะปรับสมดุลตัวเองแล้วก็ทำดีท็อกนะคะด้วยน้ำสมุนไพรในตัวนะคะก็วันนี้วันที่3ประมาณวันที่3ก็เริ่มดีขึ้นนะคะก็อาการไม่หนักมากก็แค่เสียงแหบแล้วก็ไอแต่ไม่มีเสมหะค่ะ ก็ เราได้รู้วิธีการปรับในเรื่องของ สุขภาพของตัวเองนะคะแล้วก็ พอไม่สบายเราก็เน้นทานอาหารรสจืดกินข้าวต้มกับไข่ต้มนะคะแล้วก็โรย ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะแล้วก็ ตอนวันนี้เป็นที่3ก็ดีขึ้นแล้วอะค่ะค่ะก็ส่งการบ้านแค่นี้ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ค่ะ เป็นอีกท่านหนึ่งนะคะที่ใช้วิชาการพึ่งตนก็ดูแลตนเองรอดจากอาการโควิดได้แล้วนะคะตอนนี้มีผลยืนยันด้วยนะคะเคสนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะอนุโมทนากับวลัยลักษณ์วลัยพักค่ะ ค่ะอนุโมทนาค่ะ วันนี้มีพี่น้องส่งการบ้านเรื่องของโควิด2ท่านแล้วนะคะท่านแรกคืออาเพื่อนพิษนะคะตอนที่ส่งเนี่ยอาเพื่อนพิษอยู่ในสวนใช่ไหมคะบอกว่ามีอาการแต่ไม่ได้ตรวจนะคะ ตอนนี้ได้ตรวจแล้วนะคะบอกว่าผลติดโควิดนะคะแต่อาการท่านลดลงแล้วนะคะผลตรวจอาจจะยังมีเชื้ออยู่ค่ะค่ะก็ เห็นแล้วนะคะว่าเราสามารถพึ่งตนเองได้แล้ว การที่ทำใจไร้ทุกข์และก็การปรับสมดุลในวิชาที่พวกเรามีนะคะเราก็จะทำให้อาการเจ็บป่วยก็คือเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนกับโรคอื่นนี่แหละค่ะที่เราเป็นอยู่นะคะ ทุกคนมีได้ในระดับที่เจ็บป่วยน้อยเท่านั้นนะคะมากสุดเพราะว่าไม่มีใครจะไม่เจ็บป่วยหรอกนะคะแต่ว่าวันนี้กรณีของโควิดเนี่ยเป็นกรณีที่จะทำให้พี่น้องได้พลังในการที่จะลดความกลัวนะคะเพราะว่าพี่น้องเราแสดงให้เห็นแล้วเป็นตัวอย่างให้เห็นแล้วว่าไม่ได้ คือเราสามารถที่จะดูแลตนเองได้นะคะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ค่ะ เชิญท่านต่อไปเลยค่ะ ที่นี้ประภาพิสาเชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจน ที่เคารพยิ่งค่ะ กราบ คารวะผู้รู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดี พี่น้องทุกท่านค่ะ ประภาพิสามงคลธนาวุฒิ เป็นนักเรียนอริยปัญญาตรีชั้นปีที่1หลักสูตร7ปี และแพทย์แผนไทยหลักสูตร6เดือน ค่ะ ที่จะส่งการบ้านในวันนี้นะคะก็คือหัวข้อเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน ค่ะ ชื่อเรื่อง ขอบคุณที่ทำให้มีวันนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ขอกราบ ขอบพระคุณ ท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่ท่านได้เปิดคอร์สออนไลน์ทำให้ตัวเองเข้ามาใน แพทย์วิถีธรรมและรู้สึก สุขภาพกายสุขภาพใจดีขึ้นก็กราบขอบพระคุณท่านนะคะ ท่านที่สองก็คือดร.นิดหน่อยอะค่ะ ซึ่งวันนั้นนะคะถ้า คุณนิดหน่อยอะค่ะ ไม่ได้รับโทรศัพท์ก็คงไม่มีวันนี้อะค่ะ ขอขอบพระคุณท่านนะคะเพราะว่าวันนั้นรู้สึกจำได้ว่า มีความทุกข์มากความทุกข์จาก ความกลัวความทุกข์จากตัวเองมีความรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะว่าลูกสาวแล้วก็ลูกชายก็คือแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็แยกไปอยู่ใช่ไหมคะทีนี้ลูกสาวเนี่ยอยู่นิวซีแลนด์ก็ plan ไว้ว่า ทางครอบครัวเขาเนี่ยเตรียมต้อนรับแม่จะมาใช่ไหมคะก็เตรียมไฟอะไรเรียบร้อยแล้วแต่ด้วย พิษโควิดนะคะก็เลยต้องล้มเลิกไป ก็ทำให้รู้สึกเหมือนเรา ต้องใช้ชีวิตแบบคนเดียวลูกชายก็ช่วงนั้นก็คือมาไม่ได้เช่นกันนะคะก็ที่บ้านก็มีสุนัขตัวหนึ่งที่เป็นเพื่อนแต่ด้วยความที่ว่าเรารู้สึกเหมือนเราไม่มีที่พึ่งตรงที่เราไม่มีเพื่อนเราเหงา ก็ search หาเรื่อง ธรรมะนะคะก็ไปเจอของท่านอาจารย์นะคะทีนี้พอหลังจากเจอแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะติดต่อไปที่หมอเขียวยังไงก็ไป search เจอเบอร์ค่ะเบอร์โทรศัพท์ก็เลยโทรเข้าไปก็ไปติดด็อกเตอร์นิดหน่อยอะค่ะทีนี้ท่านรับโทรศัพท์ซึ่งวันนั้นเนี่ย เป็นวันที่บอกตามตรงอะค่ะแบบปิติมากแล้วก็แบบ รู้สึกว่าจุดเปลี่ยนของตัวเองขึ้นมาเลยว่า คือนี่แหละเป็นที่ที่เราต้องการแล้วแต่ว่าเรายังไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้ทีนี้ดร.นิดหน่อยก็ คุยแล้วก็หลังจากนั้นก็ให้ได้เข้ามาในแพทย์วิถีธรรมนะคะเข้ามาในซูมก็เลยทำให้ มีวันนี้นะคะซึ่ง มันเหมือนกับว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะคะเพราะในช่วงที่ตัวเองมีความเครียดความทุกข์ก็มีตรงนี้เป็นที่พึ่งแล้วก็ตอนนี้ลูกสาวก็มีน้องตอนนี้มีหลานได้ประมาณ10 เดือนแล้วแต่ว่าโอกาสที่จะไปบินไปก็ยังไม่มีเพียงแต่รอเท่านั้นก็ได้ธรรมะท่านอาจารย์นะคะก็คือเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเราไม่ไปยึดมั่นถือมั่นแล้วก็มีความเบาคลายแล้วเราก็มีที่พึ่งตรงนี้ได้เข้ามา พบหมู่มิตรดีนะคะ แล้ว ลูกนะคะก็ วิดีโอคอลมาทำให้ เหมือนก็ได้อยู่ใกล้กันด้วยก็รู้สึกเหมือนเราไม่เหงาอะค่ะทีนี้ ท่านที่สองอะค่ะก็ ขอบพระคุณนะคะก็คือ คุณแมวอะค่ะคุณแมวไม่หลังจากที่ได้คุยแล้วก็ยังไม่ได้คุยกันอีกเลยก็คือคุณแมวเนี่ยค่ะ รู้สึกท่านจะชื่อเพนแสงฟ้านะคะคุณแมวคุยถึงว่า พี่นี้เรื่องนมกับไข่อะค่ะก็เลยทำให้มีกำลังใจก็คือหยุดทานนมไข่พอหลังจาก ทาน เลิกทานเนื้อสัตว์นะคะแล้วก็มาเรื่องนมไข่แล้วก็คุณแมวก็ให้ ข้อมูลเรื่องนมไข่ก็ ยังนึกถึงพระคุณที่ทำให้เรารู้สึกเราเลิกนมไข่ได้ใช่ไหมคะแล้ว หลังจากนั้นคือทุกสิ่งมันก็ค่อยๆดีขึ้นมานะคะ ทีนี้อีกท่านหนึ่งนะคะก็ ขอบพระคุณ พี่หมอรัตน์นะคะพี่หมอรัตน์นี่ ท่านจะติดต่อเข้ามาซึ่งในฐานะ เป็นพี่เลี้ยงนะคะเพราะว่าตอนนั้นตัวเองก็ไม่เข้าใจว่าเราเข้ามาในแพทย์วิถีธรรมเราจะ คุยติดต่อขั้นตอน อะไรต่างๆเพราะว่าโซเชียลเราก็ไม่เก่งเลยยังแบบ ทำอะไรไม่ค่อยเป็นค่ะแล้วก็ได้พี่หมอรัตน์นะคะคอยเป็นพี่เลี้ยงเตือนสติ เวลามีปัญหาก็จะปรึกษาท่านนะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะวันนี้จะขอขอบคุณทุกท่านนะคะเพราะตัวเองมีโอกาสได้พูดก็อยากจะขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะคุณ คุณจำเนียนค่ะคุณจำเนียนก็เป็นอีกท่านหนึ่งซึ่ง แบบคอยให้ข้อมูลในแพทย์วิถีธรรม ก็ตัวเอง ก็ได้ข้อมูลหลายๆอย่างแต่ก็ยังไม่ตอนนั้นยังไม่เข้าใจเรื่องว่าเราต้องมีพี่เลี้ยงทุกๆคอร์สที่เราสมัครแต่ตอนนี้ก็คือเข้าใจแล้วอะค่ะแล้วก็ อีกท่านนะคะก็คือ คุณ ป้ารวมนะคะ ป้ารวมเนี่ยจะชักนำให้เข้ามาประชุมสายในโรงเรียนของหนูนะคะซึ่งได้ฟังเรื่องล้างกิเลสของแต่ละท่านนะคะทำให้เราเนี่ย ได้ฟังแล้วเนี่ยก็คือจับกิเลสตรงนั้นได้นะคะขอบพระคุณครูลูกกิฟต์นะคะแล้วก็ครูลูกฝันครูลูกป้อมนะคะครูลูกทุกท่านเลยนะคะที่ ได้มา ชี้แนะเรื่องการ จับกิเลสนะคะ ซึ่งได้ฟังในโรงเรียนของหนูแล้วก็ มันก็เหมือนเราก็โดนใจ ตัวเองด้วยอะค่ะ ขอบพระคุณจิตอาสาทุกท่านนะคะที่เข้ามาตอบคำถามในสายด่วนแล้วก็เวลามีปัญหาก็เข้าไปถามในสายด่วนก็ขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณหมู่มิตรดีด้วยนะคะที่ ได้ ทำความรู้จัก ในการคุยในห้องซูมที่เขาคุยกันนะคะเราก็จะรู้สึกว่าบางอย่างโรคแต่ละโรคที่เขาเป็นนะคะ บางโรคอย่างตัวเองก็มีภาวะเรื่องไทรอยด์นะคะแล้วก็เรื่องความดันก็พอได้ฟังเราก็รู้สึกว่า เป็นหมอดูแลสุขภาพ ที่บ้านนะคะก็ ส่งการบ้านเท่านี้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับพี่นิค่ะ ท่านเป็นอีกท่านหนึ่งนะคะที่ได้ประโยชน์จากการที่พวกเรามีหมู่กลุ่มไว้รอช่วยเพื่อนนะคะเป็นลักษณะเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะ และก็ พอดีท่านมาในองค์ประกอบของพวกเราที่กำลังเริ่มทำออนไลน์อยู่ด้วยนะคะ ทำให้ ถือว่าเป็นกุศลของท่านนะคะทำให้ได้เข้ามาในรูปแบบออนไลน์เต็มๆนี่เป็นเคสที่ได้ประโยชน์จากการที่มีออนไลน์อย่างชัดเจนนะคะเพราะตอนนั้นถ้าเราคุยกันเฉพาะสองคน ก็จะไม่ได้ หลากหลายแบบนี้นะคะแล้วก็จะไม่ได้พลังของหมู่เยอะขนาดนี้นะคะและก็ยังพอพี่นี้มาอยู่กับหมู่ใช่ไหมคะทำกิจกรรมกับหมู่ก็จะได้ คือมีหลายมิตินะคะมีหลายมิติแล้วชัดเจนนั่นเป็นกุศลของพี่นี้เองนะคะที่ทำให้ ได้ประโยชน์จากสิ่งนี้แล้วก็มีองค์ประกอบนี้มารองรับในช่วงที่เรากำลังต้องการความช่วยเหลืออยู่นะคะค่ะยินดีกับท่านค่ะแล้วก็อนุโมทนากับความภาคเพียรในการล้างกิเลสในการปฏิบัติอยู่ในหมู่เรานะคะตามคำสอนของอาจารย์แล้วก็ได้หมู่มิตรดีช่วยกันค่ะอนุโมทนาค่ะ